สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูนะคะเพื่อนๆ เมนูนะคะกับปุ่นเด้อพี่น้องกับปุ่นเด้อสโนข้างนอกเยอะๆขาวๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ้านนี้ก็ ทานข้าวปุ้นนะคะขนมกินเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อสวยงามนะคะ ฉลองตัดผมใหม่เลยนั่นเราเนี่ย ดูก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนัวนัวนะคะ รสชาติไหมคะรสชาติไหมคะ จัดจ้านไหมคะแซ่บไหมคะ <laughs> แซ่บเวอร์นะคะเพื่อนๆเอ้ย อยู่บ้านคนเดียวแต่ก็กินขนมจีนเป็นครึ่งหม้อเลยนะคะ อืมคิดถึงนะคะพี่น้องเอ้ยมาดามผมมาดามตัดผมก็พอใจอยู่นะคะตัดเองนะคะจากเงี้ยวๆก็ตัดจนเหียนพี่น้องไถออกไถออกนะคะ ตอนแรกก็บ่งามส่องกระจกก็บ่จักคำว่าพอดีพี่น้อง อ้าวเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เป็นทรงมันอยู่ <laughs> ทำไปทำมาก็เป็นทรงอยู่นะคะ อืม เปลี่ยนพอสอใหม่เปลี่ยนใจหรือยังเอ่ย พี่น้อง ชิมก่อนนะคะชิมก่อนนะคะ เวอร์บ่พี่น้องเวอร์บ่ สุดยอดพี่น้องสุดยอดแซ่บค่ะ ฝีมืออีหลีพี่น้องฝีมือฝีมือฝีมือ โอ้ยคิดฮอดลูกสาวเด้บัดนี้ ลูกสาวมากินพี่น้องเอ้ยคิดฮอดลูกเด้ ลูกก็อยู่เกาหลีพุ่นพี่น้องเอ้ย ลูกสาวมาดามมีลูกสาวอยู่ผู้เดียวก็ไปเกาหลีนะคะ แต่ว่าคิดฮอดทางไหนแน่พี่น้อง คิดฮอดลูกสาวอยู่เกาหลีคิดฮอดหลานอยู่โคราช คิดฮอดคุณสาอยู่สตึกนะคะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวคิดฮอด คุณสาคะ อืมนอนหลับหรือยังเนาะตอนนี้อยู่อยู่อยู่ที่ชะอำนะคะอยู่ที่ชะอำนะคะหัวหินนะคะ อืมส่งนอนก่อนนะคะอืม <laughs> หลานหน่อยก็นอนไปเนาะหลานหน่อยก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดลูกสาวลูกสาวก็มากมากพี่น้องลูกสาวก็ได้อยู่อยู่เกาหลีนะคะ เปลี่ยนดูนะคะฝีมือไหมเอ่ย ฝีมือว่าพี่น้องบ่อยากอวดบ่อยากอวด น่าทานไหมคะ แซ่บเวอร์นะคะโอเคนะคะบ๊ายบาย รักนะคะขอทานก่อนพี่น้องเอ้ยขนมจีนน้ำยาปลาทูน้ำยาปลาทดปลาทูเค็มสามตัวปลาทูหนึ่งเข่ง แล้วก็ปลาทดห้าชิ้นนะคะจัดนะคะเต็มเลยนะคะบ๊ายบายอืมหิวหิวหิว ขอบคุณนะคะที่กดติดตามนะคะบ๊ายบาย
Bak Fellestad.